สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนะครับแป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าวนะครับ เมนูสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้จะเป็นผัดฉ่าหน่อไม้รวกนะครับ เนี่ยนะครับ หน่อไม้รวกที่เราเอามาลวกจิ้มน้ำพริกเนี่ยนะครับ จะมาผัดเผ็ดผัดฉ่าได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำผัดฉ่านะครับ เดี๋ยวเรามาหั่น หั่นเราไปลวกน้ำนะลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อ <laughs> นะครับ เพื่อสุขอนามัยอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมผัดกับไก่นะครับ เป็นไก่เนื้ออกล้วนๆนะครับ เป็นเนื้อนิ่มๆนะครับ สวเยอะนะครับ จะเป็นเนื้อสะโพกก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นลูกชิ้น จะเป็นเนื้อหมูได้หมดเลยนะครับ ผัดฉ่า แต่วันนี้ผมเลือกไก่ซึ่งมันนุ่มๆนะครับ เอาตรงหน้าอกหมดเลย แล้วก็มีพริกกระเทียมนะตำหยาบๆไว้นะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดฉีกนะครับ เท่านี้เองนะครับ เครื่องปรุงหลักๆ มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปหั่นหน่อไม้เพื่อจะเอาไปลวกกันก่อนนะครับ หน่อไม้นะครับ ที่เขาลวกมาเนี่ยนะครับ เขาเอามาทั้งยอดทั้งเปลือกนะครับ แล้วก็โคนแข็งๆนะครับ เวลาเราจะทำนะครับ ผมทำแบบนี้เลยนะครับ รูดนะครับ จับเบาๆเบาๆรูดเอาเปลือกเอาเปลือกที่กินไม่ได้ <laughs> มันแข็ง เอาแต่ไส้เอาแต่เนื้อนะครับ แล้วทางโคนเนี่ยนะครับ ป้องแรกเนี่ยจะเป็นป้องที่แข็งนะครับ เคี้ยวไม่ออกหรอกนะครับ ใครเคี้ยวออกก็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 ได้นะครับ เนี่ยมีดเฉาะไม่เข้าเลยนะครับแต่นี่อันนี้เข้า ผมก็จะเลือกแค่นี้นะครับ อันที่เฉาะเข้า อันนี้มันจะแข็งนะครับ ผมไม่เอานะครับ อย่างนี้แล้วก็มาหั่น หั่นฉลับฉลับไปนะครับ พลิกไปเรื่อยไปเรื่อยๆ ก็จะหั่นแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปล้างน้ำแล้วไปลวกน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ลวกน้ำร้อนอีกทีหนึ่งหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ใครจะชอบชิ้นหนาชิ้นบางตามอัธยาศัยเลยนะครับ ผมว่าผมหั่นเท่านี้พอดีแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งน้ำนะครับ เตรียมลวกหน่อไม้ที่เราหั่นนะครับ ก่อนจะลวกนะครับ ใส่เกลือไปสักครึ่งช้อนโต๊ะ พอน้ำเดือดเราก็เอาหน่อไม้ใส่ลงไปนะครับ ครอบครัวใหญ่ครับ ผัดทิ้งเยอะ เยอะกว่าที่เขาทำขายแหละนะครับ นะครับ ท่านทำน้อยๆก็เนี่ยหน่อไม้สัก สองหน่อสามหน่อ พอแล้วนะครับ ผมนี่มันห้าหรือหกแล้วเนี่ยนะครับ เยอะหน่อย ก็เดี๋ยวดูนะครับ ถ้ามันเยอะเดี๋ยวก็จะแยกไว้จิ้มน้ำพริกกินได้ไม่เป็นไรนะครับ เราลวกไว้ก่อน นะครับ ลวกไปสักระยะนึงจะเอาขึ้นได้แล้วนะครับ ไม่ต้องรอให้เดือดนะครับ เพราะว่าน้ำเราเดือดแล้ว เราแค่เอามาลวกนะครับ ไม่ได้เอามาต้มนะครับเอามาลวกเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้นะครับ เอาขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำหนึ่ง พอน้ำมันร้อนนะครับ ใส่พริกตำลงไปนะครับ ผัดพริกกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ พอพริกกระเทียมหอมดีแล้วก็ใส่ไก่ลงไป พอไก่เริ่มเซ็ตตัวเราก็ใส่หน่อไม้ไปนะครับ ผมใส่ไม่หมดหรอกนะครับ แบ่งไว้จิ้มน้ำพริกบ้างนะครับเพราะเยอะ หลังจากนั้นปรุงรสด้วย ซอสฝาเขียวเล็กน้อยนะครับ น้ำปลา น้ำปลาใส่มากก็เค็มนะครับ ซีอิ๊วขาวนิดนึง ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยเขาจะได้นัวๆนะครับ ตาลทราย ใบมะกรูดฉีกใส่ไปเลย หลังจากชิมรส ได้ที่ตามที่ต้องการนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปิดไฟ พร้อมเสิร์ฟรับประทานนะครับ นี่แหละครับ หน้าตานะครับ ผัดฉ่าหน่อไม้รวก แซ่บอีหลีน่ารับประทานมากเลยนะครับ รสชาติออกเผ็ดๆ อมหวานนิดเดียวนะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะครับ แซ่บมากเลยครับ ลองทำกินกันดูนะครับ จะเป็นผัดกุ้งผัดหมึกผัด หมูผัดลูกชิ้นได้หมดเลยนะครับ วันนี้ผมขอเป็นไก่นิ่มๆแล้วกันนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ